ทริปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะ
また、シートベルトは乗務員が確認できるようお締めください。
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบินนาริตะแล้ว นี่ ตอนนี้เวลาประมาณ เกือบ 2 ทุ่ม ของญี่ปุ่น เรากำลังเข้าตม.นะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน หลังตม.ใช่ไหมโบ ตอนนี้นะคะเรา ออกมาจากสถานีแล้ว เอ้ย ออกมาจากสนามบินแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินไปขึ้น shuttle bus เพื่อจะไปโรงแรม เพราะเรามาถึงดึกเราก็เลยจองโรงแรมไว้ที่ Toyoko Inn Narita airport นะคะ ก็ต้องไปขึ้นที่ เมื่อกี้ดูแหละ ต้องไปขึ้นที่ชานชาลา 31A กำลังเดินไป ตอนนี้ 29 แล้ว 30 เนี่ยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ป้ายแล้วเมื่อกี้บอก 31A ต้องเป็น 31B นี่ เห็นไหม นี่ 31B ไม่มีรถบัสอยู่เลย เดี๋ยวต้อง อาจจะต้องหา เอ้ย อาจจะต้องรอ ไม่ใช่ต้องหา ต้องรอ หาอะไร หนาวอุณหภูมิเมื่อกี้เขาประกาศ 9 องศานะคะ แล้วดูโบแต่งตัว
ชิวๆอากาศบ้านเกิด
อากาศบ้านเกิด <laughs> อย่าให้เห็นพรุ่งนี้แบบว่าไม่สบาย <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนขึ้นรถ ตอนนี้ขึ้นรถบัสมาแล้วนะคะ เรารถบัสประมาณ 2 นาทีไม่ถึงเนาะ กำลังเดินทางไป โรงแรม ตอนนี้นะคะ เรามาถึงโรงแรมแล้ว แล้วก็โรงแรมเป็นแบบ self check-in เมื่อกี้ก็จะงงๆหน่อย แล้วก็ เข้ามาก็คือเขาก็จะมีเซตให้หยิบตั้งแต่ข้างล่างเลยนะคะ เราพักที่นี่นะ Toyoko Inn Narita airport เขาก็จะมีพวกหวี พวกเซตต่างๆอ่ะ เนี่ย อันนี้อะไรตะเกียบเหรอ ตะเกียบ แปรงสีฟัน แล้วก็ skincare set นะคะ เอามาให้ แล้วก็มีพวกชา ถ้าจะชงก็คือนี่มีเครื่องไดร์เป่าผม แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อน แล้วก็นี่ชาก็ให้หยิบมาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้อะไรแล้วนะโบ อ๋อ นี่ ชุดนอน <laughs> ต้องหยิบมาจากข้างล่างนะคะ ชุดนอน แต่ว่า ถ้าเป็นผ้าขนหนูก็คือมีให้ในห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องนะคะ นี่นั่งหลังเป็นเตียง2เตียง จองมากับโบ2คน แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ
เราต้องกลับไปที่
นี่
Narita airport
ใช่ ก็ต้องกลับไปที่นั่น นี่นะคะ ห้องน้ำก็คือจะเป็นห้องน้ำเล็กๆ
หมายถึงว่าที่ไปหากินอะ
ก็เป็นห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่นทั่วไปก็คือมีอ่าง มี อะไรอ่ะ อันนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย นั่นแหละ สักอย่างนึงอ่ะ ก็คือมีทุกที่
เราจะไปหาอะไรกินถูกปะ
ใช่ใช่ แล้วก็
1.2 กิโลอะแต่ว่าจริงๆ ถ้ามันเดินลัดมันใกล้นิดเดียวเองมันอยู่ตรงห้องเลยเนี่ยแต่มันต้องไปเดินอ้อมทางไหนก็ไม่รู้
ไปถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปหาอะไรกินแล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะคะตอนที่เดินทางเข้าเมืองไป
เดี๋ยวกัน
Shinjuku บ๊ายบายสวัสดีเช้าวันที่2ที่ Tokyo นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วเครื่องบิน เอ้ยไม่ใช่ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วรถไฟ
ตัวรถไฟ
เพื่อที่จะเข้าตัวเมือง นี่นะคะเรา Terminal 2 แล้วลงมาที่ชั้น B 1 ก็จะเจอ ตู้ขายบัตร นาริตะเอ็กซ์เพรส ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ เราอยู่บนเครื่องไม่ใช่
On the way to Tokyo.
เราอยู่บนรถไฟ ที่ไป Shinjuku นะคะ
กำลังจะถึง Tokyo ในไม่ช้า
แต่เราไปลง Shinjuku นะ ไปเจอกันที่ Shinjuku ค่ะ
お客様にお知らせいたします。到着前は大変混み合います。お願いいたします。お荷物棚の暗証番号をお忘れの場合は、列車終着駅でお荷物の引き渡しとなります。
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานี Shinjuku เราจะเดินทางไป คาวากุจิโกะนะคะ จองไว้แล้ว แล้วก็เมื่อกี้ไปรับบัตรมาจากช่องนู้น ก็คือจองผ่านครุมานะคะ แล้วก็จะได้บัตรหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปขึ้นที่ ชานชาลาที่อะไรก็ไม่รู้ คา3ที่นั่ง 4D เดี๋ยวต้องเข้าไปข้างใน
岡谷塩尻です。The train will be stopping at Tachikawa, Hachioji, Ko.
お待ちください。この電車は乗車には指定お客様は東
ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาที่ Fuji
Combined with the Fuji
Excursion แล้วนะคะ เพื่อจะเดินทางไปคาวากุจิโกะ
Kawaguchiko.
เดี๋ยวถ้ามีวิวสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ
We will be stopping at Tachikawa.
途中、立川、大月に停車いたします。お客様は座席の上のランプが赤い。
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ สถานีคาวากุจิโกะแล้ว
คาวากุชิโกะ Station.
เดี๋ยวเดินไป ขึ้นรถไปโรงแรมหนาว มันลมพัดแล้วเย็นอะแต่ว่าถ้าลมไม่พัดก็ไม่เย็น ไป ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินจากสถานีคาวากุจิโกะไปโรงแรมเพราะว่ารถบัสมันจะมาอีกทีนึงตอนบ่าย 3ก็เลยต้องลากกระเป๋าเดินไป 1.5 หรือ 1.2 จำไม่ได้ละประมาณ 19 นาที ฟูจิอยู่ข้างหลังนะแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นเมฆมากเดี๋ยวต้องมาลุ้นเราอยู่ที่นี่ เราพักที่คาวากุจิ 2 คืน 3 วันนะคะแต่ว่า ต้องมาลุ้นกันว่า เราจะ เห็นฟูจิหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมค่ะ ตั้งแต่เช้าตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวแต่ต้องจัดการกระเป๋าก่อนอันที่จริงสามารถฝากกระเป๋าไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์ได้นะแต่ว่ามันเต็ม เมื่อกี้ก็คือเต็มจริง ก็เลยต้องระเหตุระเห เอากระเป๋ามาฝากไว้ที่โรงแรมก่อน ตอนนี้ก็ยังเช็คอินไม่ได้แต่ฝากกระเป๋าไว้ก่อนแล้วก็เดินเที่ยว เดี๋ยวขอแยกไปเช็คขอแยกไปฝากกระเป๋านะคะ ตอนนี้นะคะเราฝากกระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวออกมาจะมาหาข้าวกินแล้วก็เดินไปกันที่คาวากุชิโกะ lake นะคะไม่ไกลจากที่นี่ก็คือ 1.5 กิโลเมตรแล้วก็เดี๋ยว จะพาไปเที่ยวด้วยรถบัสเดี๋ยวไปหาซื้อ IC card ก่อน ฝนตกพรำๆไม่แปลกใจที่ไม่เห็นฟูจิ เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน นี่ตอนนี้เราหาข้าวกินกันได้แล้วนะคะ ร้านราเมง น่ารักเลย นี่เดี๋ยวว่าจะเข้าไปกินข้างในก็ได้นะนี่เป็น รถ
เป็น
เดี๋ยวโกสั่งเผ็ดระดับ
แต่
8แล้ว พนักงานตกใจบอกว่าเอ้ยมันเผ็ดมากๆเลยนะก็เลยลดลงมาเหลือ5ตลก
พอเหลือ5ตอนจ่ายตังค์เขาก็ถ่ายว่า it's very very spicy นะ Hi จือโบดะ Thank you
โอ้ sorry
you.
เนี่ยค่ะอาหารมาแล้วของเราเป็นราเมง one เอ้ย number 5 แต่ว่าระดับเผ็ด1ส่วนของโกเป็น number 6 ระดับเผ็ด5ดูความสีแตกต่างกัน very very spicy
Very very spicy.
ร้องไห้แล้วมีคนร้องไห้แล้ว อร่อยไหม
อร่อย
พรุ่งนี้กินอีกไหม
ไม่
<laughs> ตอนนี้นะคะเรา ฮัลโหลได้ยินไหม ตอนนี้นะคะเราเริ่มเดินไปคาวากุจิโกะ lake แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาเดินไปที่ beach แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเจอตรงไหนก็ถ่ายรูปตรงนั้น แล้วก็จะเดินไปจนถึงโออิชิปาร์คระยะทาง5 กิโล <laughs> เดินหมดเลย เดินไปเรื่อยๆตอนนี้กำลังจะถึง beach แล้วนี่ข้างหน้าคือ beach เดี๋ยวไป ดูวิว beach กันนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะสะพานข้ามชิราคาวากุไม่ใช่ <laughs> สะพานข้ามคาวากุจิอะไรนะ <laughs> คาวากุจิกุ lake สะพานข้ามแล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปลงทางโน้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป ก็จะเจอกับ park อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปดูกัน อ๋อ park ที่เรามาเมื่อกี้ก็คือ โออิเกะ park นะคะก็คือที่เราเดินมาเมื่อกี้แล้วก็มาขึ้น บันไดเลื่อนเอ้ยบันไดตรงนี้ ก็จะข้ามสะพาน ตอนนี้นะคะ เราเดินลงมาจากสะพานตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาก็จะเจอกับ museum
มิวเซียม
แล้วก็ถ้าใครมาหน้าเมเปิลก็จะมี เป็นคล้ายๆเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
เมเปิลสามสี
park ที่แบบว่ามีใบเมเปิล3สีอะ แล้วก็จุดหมายของเราวันนี้ก็คือโออิชิ ปาร์คนะคะ
เราเดินมาตลอดทั้งวันเลยวันนี้
แต่เดี๋ยว ก็คือดูจากโรงแรมไปโออิชิปาร์คอะ5กิโล ตอนนี้เราเดินมาได้ เกือบ3กิโลละ เหลืออีก2กิโลก็จะถึง แต่แบบสภาพก็คือกระเป๋าหนักมาก ไม่ไหวแล้ว แล้วเดี๋ยวไปหา มันจะมีร้านเช่าจักรยาน หรือเราจะปั่นเรือ เรือเป็ดมีไหม
น่าจะเหนื่อยกว่าเดิมอีกนะวันเลย
<laughs>
ขานี่กล้ามขึ้นกันเลยเชียว
ลองไปหาร้านเช่าจักรยาน เผื่อแบบปั่นไปแล้วก็ปั่นกลับมาคืน
อยาก ได้ อยากเจอแบบว่าพวกรถขายแบบมันเผาอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าแบบขายแบบพวกแบบว่า
เขาตรงนี้แล้วก็เดินกลับ อ๋อ ป่านนี้เขากลับไปนอนบ้านหมดแล้วมั้ง
ล่า
Hey babe, it's been a long time. I know everything has been messy in our lives, and you don't know how much I felt down.
ตอนนี้นะคะเราเดินมาถึงคาวากุจิโกะ lake แล้วนะคะ อันนี้จริงก็ถึงตลอดแหละ แต่ตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นน่าจะแลนด์มาร์คของมันก็คือเห็น ทั้ง ทะเลสาบแล้วก็ ภูเขาไฟฟูจิอะ อยู่เป็นอะไรมันหนีไปเร็ว นี่นะคะ มีคนปวดฉี่หนึ่งอัตรา อากาศก็หนาว <laughs> แต่หาห้องน้ำไม่ได้
ของเรา
<laughs> โบโบพกยาไหมนี่นี่
ไม่เอา
<laughs> โบโบนี่มีคนขุดหลุมไว้ให้ด้วย
นี่ไงเขาขุดหลุมไว้ให้แล้วอี
<laughs> นี่นี่โบตรงนี้นี่ไม่มีใครเห็น
บ้า ไม่เอา
<laughs> เนี่ยค่ะเดินมาเรื่อยๆ ก็จะมีศาลเจ้า เมื่อกี้เราผ่านมาละสอง ไม่ได้ถ่ายให้ดูอันนี้ศาลเจ้าที่สาม ก่อนที่จะข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะคะ จะให้โบอธิษฐานซะหน่อย อธิษฐานว่าอะไร
ขอให้เจอห้องน้ำ
<laughs> ศาลเจ้าบอก ตรงไปเลี้ยวซ้ายหนู <laughs> อ่ะข้ามสะพาน นี่นะถ้าซากุระ ตอนนี้ซากุระยังไม่บานนะ มีแต่ต้นกับดอกที่ตุมๆถ้าซากุระบานคงสวย
ถ้าซากุระบานน่าจะสวยมาก
นี่พาโบมาเข้าห้องน้ำแล้วนุ่นเดินมาศาลเจ้าอยู่ตรงนู้น <laughs> ข้ามสะพานมาแล้วก็นี่มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะเผื่อใคร ปวดฉี่ ระหว่างเดิน ก็มาแวะเข้าตรงนี้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินกลับแล้ว เราไปไม่ไหว <laughs> เราไปได้แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวไป แวะลอสันแล้วก็หาอะไรไปทำกินกันตอนเย็น เดี๋ยวตรงนู้นที่เดินผ่านมามันมี
ร้านผลไม้
ร้านผลไม้ แล้วก็เหมือนพวกผักพวกผลไม้อะไร เดี๋ยวไปแวะดูกันว่ามีอะไรให้เอาไปกินเย็นนี้บ้าง แล้วก็ เดินกลับโรงแรมแล้วก็ไป ทำกับข้าวกินกัน
じゃ、おやすみ。
อันนี้ก็คือรถรับส่งจากโรงแรมไปสถานีคาวากุจิโกะนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เต็ม เดี๋ยวรอบหน้าเราก็มารับใหม่อีกรอบนึง ได้ตั๋วรถไฟมาไปลงที่ สถานี Shimoyoshida number one สี่แยก เช้าวันสุดท้ายที่คาวากุจิโกะนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ ชูเรอิโตะ พาโกด้านะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าจะขึ้นรถบัสสายสีแดงเป็น one day pass แต่ว่า มันเต็มก็เลยต้องมารถไฟนะคะ อย่างที่เห็นในภาพเมื่อกี้คนก็เยอะ นั่งมา คือมันย้อนไปส่งคนที่
MT ฟูจิ Mountain ฟูจิ
ฟูจิคิวแลนด์เป็นสวนสนุกหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็ผ่านมาสองสถานีก็ถึงแล้วนะคะ สถานี Shimoyoshida คนลงกันเยอะแล้วก็เดินมาอีก
1.1 กิโลประมาณ20 นาที
ออกมาจากสถานีเลี้ยวขวานะ เดินมา 1.1 กิโลประมาณ 20 นาที ไปเดี๋ยวไปดูกันว่า เจดีมันเป็นยังไงทำไมคนต้องมากันเยอะขนาดนี้ ไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะเดินมา มันก็จะมีป้ายบอกเรื่อยๆ เดินมาตามป้าย ก็จะเห็นฟูจิ เนี่ยค่ะเดินมาจากตรงโน้นก็จะเจอร้านปิ้งย่างอยู่ซ้ายมือ ก่อนที่จะขึ้นไปดูเจดีย์นะคะ เรามาแวะหาอะไรกินก่อน ให้โบซื้อแล้วเมื่อกี้สั่งปลาหมึกกับ ข้าวโพดย่าง รอโบ
ก็มีราเมงด้วยนะ ราเมงเยอะเลย กินเส้นทุกวัน
อร่อยหรอ
อร่อย เค็มเค็ม
มีสองทางให้เลือกนะคะ คือทางลาดกับทางบันได เราเลือกทางบันได ไป คนเยอะมาก คนเป็นล้าน เนี่ยค่ะ เราเดินบันไดไม่ไหว คนเยอะ ลมพัดด้วย เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเดินทางลาดแทน คนน้อย ไม่มีลม แต่ก็เหนื่อยอยู่ดี
Hey babe, it's been a long time. I know everything has been messy in our lives. And you don't know how much I felt down.
ไปเดี๋ยวเรากลับไป สถานีคาวากุจิโกะเหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นรถไฟกลับ Tokyo นะคะ
I know everything has been messy in our lives. And you don't know how much I felt down.
ระหว่างรอใครที่หิวก็ไปซื้อน้ำแล้วก็ ซื้ออันนี้คืออะไรนะโบ
มันคือฟูจิ fish cake แต่ ว่ามันเป็น fish cake ที่เป็นรูปฟูจิเฉย
Fish cake Fish cake เหรอ มันเหมือนลูกชิ้นปลาปะ ไหนลองกินดิ
ๆน่าจะใช่ อืม ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลารูปฟูจิ อร่อยมาก
เป็นอันจบทริปเที่ยวคาวากุจิโกะนะคะ คลิปหน้าเราก็ยังคงพาไปเที่ยวในญี่ปุ่นอยู่เหมือนเดิม มาดูกันว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
You know, I've been the same. I know everything has been messy in our lives, but I just hope you're fine.